ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ติดตามช่องชนะจน Channel หรือผมโอชนะจนนั่นเองนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับวันที่ 14 ตุลาคมก็เป็นวันครบรอบอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่นะครับ 79 ปี นะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับจากทั่วประเทศเลยเดินทางมาร่วมถวายมุทิตาจิตกับองค์หลวงปู่นะครับซึ่ง เรียกได้ว่า สายทานสาธุชนเนี่ยเนืองแน่นธรรมอุทยานเลยก็ว่าได้นะครับก็ผ่านไปอีก1ปีนะครับ วันนี้ผมโอชนะจนนะครับก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆ ให้เช่าบูชากันอีกเช่นเคยนะครับรายการแรกเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จะพาทุกคนทุกท่านไปชมเลย นะครับเปิดศักราชเหรียญแรกวันนี้นะครับด้วยเหรียญ นี่นะครับด้วยเหรียญรวยรวยล้านล้านนั่นเองนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งแบบนี้ นี่ นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งมาในเลี่ยมกรอบพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับในโค้ด สรชัดเจนนะครับเลข run number 5018นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นนิยมเป็นพระหลักๆขององค์หลวงปู่เลยก็ว่าได้ นะครับนี่ เหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับดูภูมิฐานดูยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์เนี่ยนะครับบ่งบอกถึงตบะถึงเดชะนะครับในดูเข้มขลังมากนะครับเป็นรูปหลวงปู่อุ้มบาทนะครับเพิ่มพูนสุขทวีรวยล้านล้าน นะครับ เหรียญรวยรวยล้านล้านนะครับเนื้อทองแดง ผิวรุ้งนะครับวันนี้นำมาเปิดแบ่งปันเอาราคาที่ 2,200 บาทนะครับมาในเลี่ยมพร้อมใช้มีกล่อง เดิมๆพร้อมกล่องเลยนะครับผมวันนี้รายการแรกเลยเหรียญยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับผม รายการถัดไป นะครับพระปิดตานี่พระปิดตากินบ่อเสียงนั่นเองนะครับนี่ มาในเลี่ยมพร้อมใช้เช่นกันนะครับพระปิดตากินบ่อเสียง นี่นะครับมีกล่องเดิมพร้อมเลยนะครับที่สำคัญเลยเลขสวยๆเลยนะครับนี่เลข1166นะครับ เลขมงคลโสรสนี่ รุ่นรวยพันล้านนะครับ มีพระคาถานะครับนี่ณชาลีตินะครับ รุ่นรวยพันล้านกินบ่อเสี่ยงนะครับรุ่นนี้ถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่องค์หลวงปู่พระมหาศิลาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ นะครับนี่โค้ดสรชัดเจนนะครับพิมพ์องค์ใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวเทียบกันกับพระปิดตาจัมโบ้นะครับขนาดเนี่ยสูสีกันเลยสวยๆคมๆเลยนะครับนี่ พระปิดตากินบ่อเสียงเลขสวยๆนะครับ มีมาแบ่งปัน1องค์ นะครับวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้เช่าบูชากันองค์ละเอา750 บาทแล้วกันนะครับนี่ 750 บาทพร้อมส่งนะครับ สวยๆเลยองค์นี้นะครับมีเพียงแค่องค์เดียวนะครับพระปิดตากินบ่เสียง รายการถัดไปมาชมพระปิดตากันอีกบ้างนะครับ เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะครับนี่ออกที่ธรรมุทยานในพิธีอายุวัฒนมงคล78ของหลวงปู่นะครับในปี65นี่นะครับนี่ครบรอบนะครับเหมือน เมื่อวานที่ผ่านมานะครับเป็นพระที่แจกทานทั้งหมดนะครับไม่มีในรายการจองไม่มีการเปิดให้เช่าบูชานะครับแจกทานคนไปร่วม ถวายมุทิตาจิตกับองค์หลวงปู่ในวันอายุวัฒนามงคลของหลวงปู่ในปี65นั่นเอง ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่ายันมหาเมตตาใหญ่นะครับก็คือยัน สุกิติมาโลกวิงวรนะครับ ยันมหาเมตตาใหญ่ยันนี้เนี่ยวิเศษนะครับคุณวิเศษเนี่ย เด่นไปทางด้านเมตตามหานิยมนะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนั่นเองนะครับแม้กระทั่งองค์หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยท่านก็ลงในพระปิดตาของท่าน นี่โค้ดสรชัดเจนนะครับนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆในเช่าบูชากันองค์ละ 2,650 บาท นะครับในรุ่นแรกธรรมอุทยานเป็นรุ่นแรกเลยนะครับมีเพียงแค่พิมพ์เดียว นะครับส่วนเนื้อเนี่ยจะมี2เนื้อนะครับจะมีเนื้อ ไม้มงคลกับเนื้อเกสรองค์นี้ในเนื้อเกสรนะครับผม มีมาแบ่งปัน1องค์นะครับอีก1องค์มีคนจองแล้วนะครับผม รายการถัดไปนะครับ มาชมพระปิดตากันแบบยาวๆนะครับอันนี้พระปิดตา ปลดหนี้แช่น้ำมนต์นะครับนี่ดูมวลสารเข้มๆแบบนี้เลย นะครับนี่แช่น้ำมนต์นะครับรับประกันแท้ให้ 100% นะครับนี่พระปิดตาปลดหนี้ นะครับหลังยันเหนือดวงหรือว่ายันคนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะครับรวมเอาความดีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่นะครับพระผงนะครับปิดตาปลดหนี้นี่มีเพียงแค่เนื้อเดียวก็คือเนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับนี่ปลุกเสก9วัน9คืนนะครับนี่ที่องค์พระธาตุพนมและก็ที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดด้วย นะครับที่สำคัญเนี่ยก็คือได้นำเอานะครับจำนวน 4,200 องค์เนี่ยไปแช่น้ำมนต์เพียงแค่800 องค์นะครับนี่คือ1ใน800 องค์นั่นเองนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้เช่าบูชากันนะครับองค์นี้เนี่ย สภาพเนี่ยน่ารักเลยนะครับจริงๆเนี่ย ในรายการแช่น้ำมนต์เนี่ยนะครับเนื่องจากแช่ในน้ำมนต์9วัน9คืนเนี่ยก็ทำให้มี การสึกกร่อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมนี่ สภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆได้เช่าบูชากันเอาองค์ละ 2,900 นะครับผมนี่ 2,900 บาทนะครับรับประกันแท้ให้ 100% นะครับ นี่พระปิดตา ปลดหนี้แช่น้ำมนต์นะครับผม รายการถัดไปนะครับ มาชม นี่นะครับ เจ้าสัวเก้าไตรมาสนะครับนี่คือเจ้าสัวเก้าไตรมาสของ หลวงปู่หนู นะครับหลวงปู่หนูสุวรรณโนนะครับวัดโนนม่วงนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยมีมาแบ่งปัน2องค์นะครับอีกองค์หนึ่งเนี่ยผมเก็บไว้บูชา นะครับปลูกเสกเนี่ย9ไตรมาสนะครับนี่ ที่สำคัญเลยด้านหลังเนี่ยมีรอยจานของหลวงปู่หมดทุกองค์เลยนะครับนี่มีรอยจานนี่ เป็นรอยจานแท้ๆของหลวงปู่หนูเลยนะครับนี่หลวงปู่หนูวัดโนนม่วงนะครับ นี่เจ้าตำรับวิชานะครับฝนแสนหาฟ้าผ่าแล้งนะครับนี่ ของหลวงปู่หนูนะครับผม ปลูกเสก9ไตรมาสนะครับนี่ปลูกเสก9ปีนะครับนี่เป็นวัตถุมงคลเหมือนกันกับยุคโบราณเลยนะครับปลูกเสกทุกวัน นะครับนี่เสกจนเรียกได้ว่า อัดเต็มพลังแล้วนะครับนี่ค่อยนำมาออกมาให้ ญาติโยมสาธุชนได้ร่วมทำบุญกันนะครับนี่มีรอยจานของหลวงปู่นะครับมีโค้ดมี run number ทุกองค์ทุกเหรียญนะครับผม นี่วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆเช่าบูชากันเอาองค์ละ750 บาทแล้วกันนะครับผมนี่เหรียญละ750 บาทจริงๆผมมีอยู่3เหรียญนะครับแต่แบ่งปันไม่แค่2เหรียญนะครับนี่ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ รายการถัดไปนะครับมาชม เหรียญชนะจนนะครับโอ้เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากนะครับเนื่องจากว่าชื่อของรุ่น นะครับ เป็นมงคลมากใครๆก็อยากจะชนะความจนกันทั้งสิ้นนะครับผม นี่แล้วก็หลวงปู่นะครับเมตตาอธิษฐานจิตปลูกเสกให้ นะครับเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่ประสบการณ์เนี่ยสูง นะครับนี่ที่ประสบการณ์เนี่ยสูงมากในผิวเดิมๆเลยนะครับสวยๆเลยองค์นี้ นะครับนี่ นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้ นี่ ด้านหลังในล้อมรอบด้วยพระคาถา นี่นะครับอิติปิโสเรียนเตี้ยนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นพระคาถานี่นะครับอิราชาคตลสาติหังจโตโลหินังอันนี้นี่เป็นพระคาถา อิติปิโส8ทิศนั่นเองนี่ นะครับหลวงปู่นำมาลงนะครับเลข run number 2037นะครับนี่ โค้ดสอสลาชัดเจนนะครับนี่เหรียญชนะจนด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์แบบนี้ นะครับนี่ผิวสวยๆเห็น ลายนะครับนี่ลายสายฝนนะครับ นี่เป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์แบบนี้นะครับเหมือนกันกับเหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยเลยนะครับผม มีมาแบ่งปัน1เหรียญนะครับนี่เปิดแบ่งปันที่ราคา 1,800 บาทแล้วกันนะครับผมนี่ 1,800 ถ้วน นะครับนี่รวมส่งแล้วนะครับสำหรับเหรียญชนะจน มี1เหรียญนะครับวันนี้ รายการถัดไปนะครับวันนี้มาชม อันนี้นี่เป็น พระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับผมที่สำคัญก็คือบล็อกนิยมด้วยคือบล็อก หูขีดหรือว่าบล็อกเหล็กนั่นเอง นะครับนี่เม็ดมวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับผม นี่ด้านหลังเนี่ยรัศมีต้องเป็นขีดรัศมีตรงเลขศูนย์ต้องเป็นรัศมีล้อมรอบแบบนี้นะครับผม นี่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับออกในปี2563นะครับนี่ปลุกเสกองค์พระธาตุพนม นี่คือนะครับ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกนั่นเองนี่ วันนี้ นำมาแบ่งปันนะครับให้เช่าบูชากันนะครับผม นี่มาในเลี่ยมกรอบเงินแบบนี้นะครับมาในเลี่ยมกรอบเงินแบบนี้ไม่มีกล่องนะครับผมเนี่ย ไม่มีกล่อง นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนได้เช่าบูชากันเอาองค์ละ 2,500 บาทแล้วกันนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้ นี่ 2,500 นะครับราคานี้นี่รวมส่งแล้วนะครับเลี่ยมเงินแท้ๆเลยนะครับผมนี่ สวยๆเลยได้ไปเนี่ยอาราธนาขึ้นคอได้เลยนะครับผม สำหรับพระผงนะครับ ดวงเศรษฐีนั่นเองนะครับพระผงรุ่นดวงเศรษฐี รายการถัดไปนะครับ สมเด็จพรหมบันดาลนะครับนี่ปลุกเสก1ไตรมาสนะครับปลุกเสก1ไตรมาส3เดือนนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นสมเด็จหลักๆของหลวงปู่เลยนะครับผมปลุกเสก1ไตรมาส เป็นเนื้อนี้นี่เขาเรียกว่าเนื้อโทนแบบนิยมเลยนะครับเนื้อสีขาวเป็นเนื้อหลักเลย ทุกองค์ต้องมี run number แล้วก็มีโค้ดนะครับแล้วก็มี ปั๊มตาปั๊มตาวัดแบบนี้นะครับปั๊มตาวัดพระธาตุเมืองหินนั่นเอง นะครับหายากแล้วนะครับปัจจุบันนี้วัตถุมงคลที่ปลูกเสก3เดือนเนี่ยนะครับ สมเด็จพรหมบันดาลนะครับนำมาแบ่งปันองค์ละ800ถ้วนนะครับผม800 บาทรวมส่งแล้ว รายการถัดไปนะครับพระผงเศรษฐี77นะครับนี่เรียกว่าพระผงเศรษฐีนั่งตั่งนั่นเองหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เนื้อมวลสาร นะครับแน่นๆชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปหลวงปู่นั่งตั่งฐานสิงห์นั่งตั่งฐานสิงห์นะครับนี่ ในลักษณะเหมือนกันกับมีเสมานะครับนี่ในซุ้ม นะครับซุ้มสวยๆแบบนี้ นะครับมีกล่องพร้อมใช้นะครับด้านหลังนี่ เป็นเศรษฐี77นะครับเป็นรูปเคารพของพระศรีวลีนะครับพระผู้มีลาภมากนั่นเอง ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับถ้าปี77เนี่ยจะเป็นปี64นะครับ นี่มีพระคาถา ในพระคาถาเหนือดวงนะครับนี่อยู่หลังองค์พระศรีวลีนะครับ ในปางธุดงค์แบบนี้นะครับวันนี้นำมาเปิดแบ่งปันเอาองค์ละ550 บาทนะครับผมนี่ พระผงเศรษฐี77นะครับผม ส่วน นะครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนั่นเองนี่องค์นี้นะครับจมูกคมๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อผงสีขาวนะครับนี่รับประกันที่ให้ 100% นะครับข้างเข่าหลวงปู่นี่มีขีด ชัดเจนเลยด้านหลังเนี่ยเป็น พระคาถานะครับที่ลงในหลังเหรียญรุ่นแรกเลย นั่งเมฆเลื่อนยศนะครับพิธียิ่งใหญ่มากเนื้อผงสีขาว นะครับนี่วันนี้นำมาแบ่งปันองค์ละ700 บาทนะครับผมนี่ รายการถัดไปนะครับเหรียญแม่ทัพนั่นเองเหรียญแม่ทัพพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อ ทองแดงนั่นเองนี่ องค์นี้นี่มีกล่องนะครับนำมาแบ่งปัน 1,450 บาทนะครับแล้วก็มี เหรียญที่ไม่มีกล่องด้วย เหรียญที่ยังไม่ได้เลี่ยมด้วยนะครับผมนี่ เมื่อกี้นี้เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ มีเหรียญ อีก2เหรียญนะครับนี่ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับเลข3540นะครับแล้วก็เลข2918นะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับนี่ผิวลุ้ง เหรียญแม่ทัพนะครับเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับนี่ จัดสร้างโดยนะครับแม่ทัพภาคที่2นั่นเองนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยองค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับชื่อรุ่นเต็มๆก็คือรุ่นพิทักษ์ไทย นี่ อันนี้นำมาแบ่งปันนะครับเอาเหรียญละ 1,150 บาทนะครับผม เหรียญแม่ทัพนะครับนี่ยังเหลืออีก1คู่นะครับ รายการถัดไปเป็นนะครับ พระปิดตานี่ นะครับ พระปิดตา หล่อโบราณแบบนี้ นะครับเป็นเนื้อทองผสมด้านใต้ฐานนี้ก็จะมีรันนัมเบอร์นะครับนี่1205มีโค้ดชัดเจนนะครับนี่ เป็นพระ ปิดตาหล่อโบราณนะครับขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นะครับวันนี้เนี่ยนำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆได้เช่าบูชากัน นะครับนี่พระปิดตาเศรษฐีบารมีนะครับ77นะครับออกปี64นี่สวนสงแกเปะนะครับผม วันนี้นำมาแบ่งปันพี่เพื่อนๆองค์ละ750 บาทนะครับผม นี่เนื้อกระไหลทองแบบนี้นะครับผม นะครับรายการถัดไปเป็นนะครับพระผงจันลอยนี่พระผงจันลอยอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ เป็นพระที่หลวงปู่ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนี่ออกที่วัดหลวงปู่อุดมทรัพย์นั่นเองเป็นวัตถุมงคลที่ผสมผงเก่าของหลวงปู่หมุนเยอะมากนะครับทั้งผงดวงเศรษฐีผงจินดามณี นะครับผง เกจิคณาจารย์350รูปนะครับแล้วก็ ผงลบต่างๆนะครับนี่ ผงแม่พายชมพูนุชนะครับนี่ขององค์หลวงปู่หมุนนะครับหนักๆเลยนี่ก็จะเป็นวัด ผงเก่าของนะครับสายองค์หลวงปู่หมุนที่ตสีโลวัดบ้านจานนั่นเองนะครับเพราะว่าหลวงปู่อุดมทรัพย์เนี่ยผู้ดำเนินการจัดสร้างเนี่ย เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่หมุนนั่นเองนะครับผมนี่ เอาผงจันลอยเนื้อผงจินดามณีนะครับวันนี้นำมาแบ่งปันองค์ละ250 บาทแล้วกันนะครับผมนี่เหลืออยู่2องค์ด้วยกันนะครับผม ราคาเบาๆเลยนะครับผมเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าใช้มากนะครับรายการถัดไปเนี่ยเป็น สมเด็จสามพิมพ์รวยนะครับนี่มีพระแหวกม่านแล้วก็ นะครับสมเด็จนางพญานะครับวันนี้นำมาแบ่งปันนะครับองค์ละ700 บาทนะครับนี่ สมเด็จสามพิมพ์รวยนะครับเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผสมผงเสือนอนกินวัดท่าสะแบงนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนั่นเอง นะครับผมนี่ มีอย่างละพิมพ์นะครับ รายการถัดไปนะครับนี่ รูปหล่อกรมตำรวจนะครับนี่ตำรวจภูธรนะครับ นี่ เทพหมื่นโลกธาตุให้รวยนะครับเลขรันนัมเบอร์14593745นะครับ นี่กิ่งเนี่ยดังกังวานนะครับ นี่ เป็นเนื้อบอนทองขัดเงา นะครับมี1องค์นะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่ เดิมๆนะครับนำมาแบ่งปันองค์ละ 2,900 บาทนะครับผมนี่องค์นี้เลย รายการถัดไป นะครับเป็นสมเด็จทรงมังกร นี่นะครับจัดสร้างโดยคุณก๊อฟหนุมาน นะครับปลุกเสกเนี่ย9วาระด้วยกันนะครับปลุกเสกโอ้โหสุดยอดมากนะครับ วาระ1วาระนี่องค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนี่เป็นสมเด็จทรงมังกรแบบนี้ นี่เป็นสมเด็จทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับด้านหลังนี่เป็นยันเหมือนยันสวัสดิกะนะครับล้อมรอบด้วยนะโมพุทธะและก็นะโมพุทธายะนั่นเอง นี่มีโค้ดมี run number อยู่ด้านข้างแบบนี้ นะครับหนาๆแบบนี้เลยนำมาแบ่งปันองค์ละ700นะครับนี่องค์ละ700ถ้วน นะครับ นะครับส่วนสมเด็จเสือนอนกินนะครับหลวงปู่เจกตปุญโญนะครับนี่มีเนื้อเขียวก้านมะลิ นะครับแล้วก็เนื้อดินเผาเนี่ยเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงแบบนี้นะครับนำมาเปิดแบ่งปันองค์ละ700นี่นะครับสมเด็จเสือนอนกินนะครับรุ่นมหาโชคนะครับเป็นเสือคู่นอนกินวัดป่าวิเวกธรรม นะครับนี่ครูบาอาจารย์ปลูกเสกหลายรูปมากนะครับผม นำมาแบ่งปันองค์ละ700เช่นกันนะครับผม รายการถัดไปนะครับเป็นอีกหนึ่งรายการที่ทุกคนทุกท่านรอคอย นะครับเป็น พระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์นะครับวันนี้เนี่ย มีมาแบ่งปัน นี่วันนี้มีมาแบ่งปันนะครับมีรายการที่11แล้วก็รายการที่12นะครับรายการที่8ด้วยนะครับรายการที่12เนี่ยจะเป็น นี่นะครับเนื้อผง อันนี้เนี่ยเป็นซีลเดิมเลยนะครับนี่ซีลเดิมเนื้อผง ตะกรุดชนวนคู่นั่นเองนะครับ พระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์ นะครับมวลสารหลักเลยเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับเป็น นะครับมวลสารนะครับ ไม้ขนุนตายพาย นะครับโดนฟ้าผ่าที่วัดวัวแดงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนั่นเองนะครับซึ่งมีเรื่องราวนะครับตำนานเกี่ยวกับแม่ศรีดาจันทร์ซึ่งดวงจิตของท่านเนี่ย นะครับผูกอยู่ใน ไม้ขนุนตายพายต้นนี้นะครับเวลา ทีมผู้สร้างได้นำมาพีแล้วก็นำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลนะครับ นี่ ซึ่งเด่นมากนะครับประสบการณ์เนี่ยสูงมากนะครับพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์ หลวงปู่พระมหาศิลานะครับปลุกเสกให้วาระแรกเลยนะครับแล้วก็มีครูบาอาจารย์ นะครับ หลายรูปนะครับเกจิระดับแนวหน้าของประเทศไทยทั้งสิ้นเลยนะครับปลุกเสกให้ นี่นะครับ เห็นเนื้อ มวลสาร แน่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่ คมๆนะครับตะกรุดชนวนคู่ โอเลข3033นะครับเกือบตอง3เลยนะครับองค์นี้โอ้โห เกือบตอง3นะครับนี่ นำมาเปิดแบ่งปัน นะครับแกะซีลแล้วเนี่ยเปิดแบ่งปันองค์ละ800นะครับผมถ้าเป็นซีลเดิมเนี่ย900นะครับนี่ ส่วนอีกหนึ่งรายการเนี่ยเป็นตะกรุดเงินคู่ นะครับตะกรุดเงินคู่ เนื้อหามวลสารเนี่ยเป็นเนื้อหามวลสารเดียวกันนะครับนี่พระปิดตา หนุนทรัพย์รับโชคนะครับนี่แม่ศรีดาจันทร์ นะครับถ้าเป็นตะกรุดเงินคู่นะครับถ้าเป็นแกะซีลแล้วเนี่ยเปิดแบ่งปัน 1,000 นะครับถ้าเป็น ซีลเดิมเนี่ยเปิดแบ่งปันที่ 1,100 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ อีกหนึ่งรายการเป็นรายการที่ เป็นรายการที่9นะครับผมในรายการที่9รายการที่9นี่เป็นพระปิดตาลอยองค์นะครับพระปิดตาลอยองค์ นี่นะครับเป็นพระปิดตาลอยองค์นะครับซีลเดิมนี่เปิดแบ่งปันเอา 1,200 บาทแล้วกันนะครับผมถ้าเป็นแกะซีลแล้วเนี่ยเป็น 1,100 นะครับนี่ เดี๋ยวจะแกะให้ชมแล้วกันนะครับรายการที่8แล้วกันเดี๋ยวจะแกะให้ชมนี่นะครับรายการที่8รายการที่8นี่จะเป็นตะกรุดมหาชนวนนี่อุดผงนะครับอุดผง แล้วก็ตะกรุดมหาชนวน นี่นะครับนี่ ดูลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ ปิดตาลอยองค์ เลข2491นะครับนี่อุดผงตะกรุดมหาชนวน นี่ นะครับพระปิดตาแม่สีดาจันทร์อันนี้นี่เป็นรายการของ ไม้ขนุนแกะ นะครับลอยองค์ อุดผงนะครับแล้วก็ตะกรุดมหาชนวนนะครับอันนี้นี่แกะซีลแล้วเปิดแบ่งปันละ 1,300 บาท นะครับนี่ผ้าปิดตาแม่สีดาจันทร์นะครับผม ส่วนรายการที่9เดี๋ยวจะแกะให้ชมเลยแล้วกันนะครับถ้าแกะซีลแล้วเนี่ยเอา 1,100 เนาะนะครับมีแค่องค์เดียวนะครับนี่ ก็คือองค์นี้เลยนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ชมนะครับ พี่เพื่อนๆจะได้ชมไปพร้อมๆกันเลย นี่นะครับ นี่รายการที่9จะเป็นแบบนี้นะครับรายการที่9เนี่ย จะเป็นรอยองค์นะครับไม้ขนุนแกะสวยๆแบบนี้เลย นะครับมีโค้ดมี run number ชัดเจนนะครับนี่เลข1130นะครับหนุนซับนี่ นะครับสวยๆทั้งสององค์เลยนะครับนี่ ปิดตาแม่สีดาจันนะครับ แต่ละรายการโค้ดก็จะแตกต่างกันนะครับ เปิดแบ่งปัน 1,100 บาทนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาเปิดแบ่งปันและก็นำมาให้ทุกคนทุกท่านชมนะครับ เท่านี้นะครับส่วนพระปิดตาแม่สีดาจันเนี่ยรายการ 11 12นะครับรายการที่9กับรายการที่8เนี่ยก็ยังมีเหลือให้แบ่งปันนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ